สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวบ้านนา คนตาหวานจะพาไปดูสวนของเรา สวนสระน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ กับทุ่งข้าว สวนกล้วย สวนมะพร้าว ดูค่ะ กล้วยก็จะได้กินแล้ว หนึ่งเครือ จะได้กินแล้ว นี่เพิ่งดำเสร็จนะคะ ก็มีกล้วย โอ้ นั่นเครือที่สอง ก็มีหลายเครืออยู่ด้วยค่ะ นี่ก็จะมีต้นมะพร้าว แล้วก็มะละกอ อันนี้ต้นส้มโอเพิ่งปลูกไว้ ปลูกไว้ได้ 2 ปีแล้วจ้ะ ก็จะมีสระ สระเล็กๆ เราเอาไว้เลี้ยงปลาไว้กินนะคะ เราไม่ได้ทำไอ้บ่อใหญ่ เราทำบ่อเล็ก ประมาณ 4,000 นะคะ บ่อนี้ แต่รกมากเลย นั่นก็จะมีต้นกล้วยอีก เครือที่สามแล้ว กล้วย จะมีต้นดอกไม้สวยมากเลย ดอกอีหยังเกาะ ดอกกะเหลา บ้านเราเรียกว่าดอกกะเหลาเด้อค่ะนี่ งามขนาด อันนี้ก็จะเป็นกระเดือนะ แต่มันแก่แล้ว แต่ถ้าเป็นจุ่มๆ นะ มันจะอ่อนจะกินได้ ใส่แกงหน่อไม้ ต้นมะพร้าวไผ่นะคะ นั่นก็จะเป็นทุ่งข้าวของเรา นี่ค่ะ มะละกอ มะละกออันนี้ 2 ปีแล้ว อันนี้ก็ 2 ปีแล้วนะคะ ยังไม่ตาย ยังออกลูกให้กินเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เกษตรกรบ้านเรา ถ้าขยันปลูกก็ได้กินนะคะ เราจะมารอดูต้นส้มโอเรากี่ปีจะได้กิน อันนี้เป็นปีที่ 2 หรือปีที่ 3 เนี่ย จำไม่ค่อยได้ นี่ค่ะ ปลูกไว้อีกแล้วมะพร้าวของเรา อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอ เราปลูกไว้สามต้นนะคะ อยู่ในริมสระ คูสระ นี่ก็จะเป็นต้นที่สาม สองต้นนี้จะเป็นต้นเล็กหน่อยนะคะ สองต้นนี้แต่ต้นนั้นจะเป็นต้นใหญ่ อันนี้ก็ยังไม่ พันทิ้ง นี่ค่ะกอต้นกล้วยของเราอีกแล้ว ไม่นานก็ได้กินหมากกินผลแล้วนะคะ ต้นกล้วยนี่ ปลูกไว้เถอะค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่ นะ แล้วก็แตกออกมาอีกแล้วเด้อค่ะ จะเป็นเครือแล้ว อีกไม่นานก็ออกหวี ออกปีแล้วก็ออกหวีเป็นเครือนะคะ ต้นมะม่วงของเรา ก็มีกอไผ่ข้างหลังด้วย ออกหน่อให้กินทั้งปีเลยค่ะ นี่กระสานะก็จะเป็นต้นมะกอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นมะละกอที่กำลังเพิ่งปลูกได้4 วันนะคะ โอ้ยวิวสวยมากเลย เพิ่งปลูกได้4 วันนะคะ ต้นมะละกอของเรา จะเป็นทุ่งนา อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงกระสอนะคะ ต้นใหญ่มากหลายปีแล้วตั้งแต่สาวบ้านนายังไม่ได้เกิดค่ะ ก็จะมีต้นข่านะคะ หัวข่า ต้นหัวข่ากอหัวข่า ต้นมะพร้าวต้นนู้นก็ใหญ่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ข้างหลังนู้นก็มี กอกล้วยของเราโอ้ย กอลำใหญ่ๆเลย นี่จ้าต้นมะละกอเพิ่งปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขกดำกับ ดำเนินนะคะ ที่จะเป็นมะละกอที่ใช้ตำแล้วอร่อยมาก ถ้าใครจะปลูกมะละกอไว้ ใช้ตำนะคะ ตำส้มตำนี่ต้องใช้ มะละกอแขกดำดำเนินนี่ค่ะ อันนี้ก็ นี่มันจะมีก้านแหล่กับก้านขาวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นก้านขาว อันนี้จะเป็น ดำเนินบ่วะ ไปเบิ่งแขกดำแขกดำ อันนี้น่าจะเป็นแขกดำ แม่นบ่ เราปลูกไว้2,000ที่จริงปลูกไว้3,000นะคะ3สายพันธุ์แต่อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นมะละกอเตี้ยชุมแพแต่อยู่ข้างบนบ้านนู่น อันนี้ตรงนี้เรามาใช้ปลูกไอ้แขกดำกับดำเนินนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ก็ไม่ยากนะคะ เราก็ขุดหลุม ประมาณวงกลมแล้วก็ ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ20 เซน แล้วก็ปลูกได้แล้วค่ะ แต่นี่ยัง ไม่ได้ปลูกห่างเท่าไหร่นะคะ ปลูกถี่ๆเพื่อตาย นี่จ้ะ ถ้าใครอยากปลูกก็ปลูกทาน ปลูกกินเองได้นะคะ ง่ายมากเลย วิธีปลูกของสาวบ้านนาก็ คันแทนามันใหญ่กว้างเนาะ เราก็จะปลูกอย่างนี้เลยซ้ายขวา แล้วตรงกลางก็จะเป็นทางเดินนะคะ ตรงกลางนี้ อันนี้ก็จะเป็น ซ้ายมะละกอด้านซ้ายนี่ค่ะ ริมด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นมะละกอริมด้านขวาปลูกอย่างนี้ แล้วตรงกลางก็จะเป็นทางเดินนะคะเนี่ย จะเป็นทางเดิน อย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคันแทนาที่ใหญ่ๆเนี่ยหน่อย แล้วเราก็จะใช้น้ำจาก นี่ค่ะ ทุ่งนานี่แหละค่ะ รดหรือน้ำอยู่ในสระก็ได้นะคะ ค่ะ สวยมากเลย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ